สถานการณ์ในสนามรบก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับแน่นอนเราพูดถึงเมืองบาร์กมุดเราพูดถึงความพยายามในการยึดพื้นที่เพิ่มของฝ่ายรัสเซียที่เดินหน้าในพื้นที่ภาคตะวันออกในภูมิภาคดอนบาส และเราก็พูดถึงฝ่ายยูเครนที่พยายามต้านทานถึงที่สุดจนถึงตอนนี้ก็ยังยืนยันที่จะไม่ออกจากเมืองบาร์กมุด จนถึงตอนนี้ก็ยังเรียกร้องไปยังชาติตะวันตกให้เร่งส่งอาวุธมาช่วยยูเครนต้านทานกับรัสเซีย พร้อมทั้งมองว่าอาวุธจากชาติตะวันตกนี่แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมให้ยูเครนสามารถต้านทานรัสเซียได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธหนัก เมื่อต้นปีเราพูดถึงรถถังใช่ไหมครับเราพูดถึงการร้องขอรถถังและช่วงต้นปีที่ผ่านมา ยูเครนก็ประสบความสำเร็จในการได้รถถังจากชาติตะวันตกแล้วยูเครนก็เลยบอกเลยว่ารถถังเนี่ย จะเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามยูเครนเราพูดกันมาเมื่อช่วงปีใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้เข้าสู่เดือนสามแล้วปรากฏว่าการส่งมอบรถถังในช่วงสามเดือนที่ผ่านมายังไม่ได้เกิดขึ้นแบบจริงจังขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ ส่งให้ยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรถถังเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ ไฟเขียวอนุมัติแล้วสามารถส่งให้ได้เลย มันมีเรื่องของการซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ในคลังของชาติตะวันตกรถถังของชาติตะวันตกที่อาจจะต้องซ่อมแซม มีเรื่องของการลำเลียงเรื่องโลจิสติกในการส่งมอบจากชาติตะวันตกชาติต่างๆให้กับยูเครน และเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือ ทหารยูเครนไม่ได้ขับรถถังของชาติตะวันตกเป็นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีช่วงเวลาพักใหญ่ๆเลย ในการที่ทหารยูเครนจะต้องถูกส่ง ไปเพื่อฝึก การขับรถถัง ส่งไปเพื่อฝึกการบังคับรถถัง ส่งไปเพื่อ ฝึกการยิงกระสุน จากรถถังของชาติตะวันตก วันนี้เรามีความคืบหน้าเรื่องนี้ที่สำคัญมากๆแล้วล่ะครับเป็นภาพที่เปิดเผยออกมาภาพนี้เนี่ยนะครับ เป็นภาพ เข้าใจว่าภาพนี้เกิดขึ้นที่เยอรมนีนะครับเป็นภาพที่ทหารยูเครนนั้นถูกส่ง เข้าไปฝึก รถถังเลปพาร์ดสอง ที่ศูนย์ฝึกรถถังที่ประเทศเยอรมนีครับ นี่เป็นภาพที่เปิดเผยออกมาเลยนะครับแล้วก็เป็นภาพ ที่ ค่อนข้างชัดเจนแล้วเลยครับว่าเร็วๆนี้ ทหารยูเครนจะฝึกเสร็จแล้ว พร้อมๆกับรถถังที่ชาติตะวันตกจะส่งไปให้ถึงยูเครน แล้วการรบด้วยรถถังจากชาติตะวันตกจะเกิดขึ้นในสมรภูมิ ในเวลาอันใกล้นี้โดยนี้เป็นการซ้อมรบที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นขั้นสุดท้ายของบรรดาในทหารยูเครนแล้วนะครับ ทหารยูเครนฝึกที่นี่มาเป็นเวลาหกสัปดาห์การฝึกที่นี่มีทั้งการฝึกตามรูปแบบปกติแบบที่เห็นในภาพนี้นะครับการฝึกบังคับรถถังการฝึกยิงในระยะต่างๆด้วยสภาพภูมิศาสตร์ที่มีความแตกต่างกันไปทั้งพื้นเรียบทั้งลักษณะภูมิศาสตร์ที่เป็นที่สูงที่ราบก็ว่ากันไปนะครับการฝึกที่นี่เกิดขึ้นเป็นเวลาหกสัปดาห์ครับ มีการฝึกในพื้นที่มืดด้วยนะครับ เพื่อให้นำประสิทธิภาพของรถถังที่มีโหมดกลางคืนมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ หนึ่งในผู้ฝึกทหารยูเครนซึ่งไม่ขอเปิดเผยชื่อ ระบุแบบนี้เลยนะครับว่าทหารยูเครนสามารถโจมตีเป้าหมายเข้าเป้าได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากเมื่อเทียบกับระยะเวลาการฝึกที่สั้นขนาดนี้ ซึ่งหลังจากนี้ทุกคนจะได้ใช้รถถังเลปพาร์ดที่ชาติตะวันตกส่งให้ยูเครน ไม่ใช่แค่ชาติเดียวนะครับ แต่ว่ามีการส่งให้หลายชาติ โดยเฉพาะเยอรมนีประเทศที่ฝึกอาวุธฝึกรถถังให้ยูเครนตามในคลิปนี้เนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนียืนยันนะครับว่ารถถังเลปพาร์ดสองจำนวน สิบแปด ลำจะสามารถส่งให้ยูเครนได้ภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ยังไม่รวมก่อนหน้านี้ที่มีบางชาติอย่างโปแลนด์ได้ประกาศขนส่งรถถังให้ยูเครน สิบสี่ คัน โดยเชื่อได้ว่าโปแลนด์ได้ส่งรถถังให้ยูเครนไปถึงในยูเครนล่วงหน้าก่อนแล้ว นอกจากที่เยอรมนีแล้วยังมีภาพการฝึกแบบนี้เกิดขึ้นที่สเปนด้วยนะครับ ซึ่งสเปนเนี่ยได้ให้คำมั่นว่าจะส่งรถถังเลปพาร์ดสองให้ยูเครนจำนวน หก คัน และอาจส่งรถถังคันอื่นๆที่อาจต้องซ่อมแซมก่อน ส่งให้เพิ่มอีกในภายหลัง ทำให้สเปนเนี่ยอาจจะเป็นชาติที่ส่งรถถังให้ยูเครนมากถึง สิบ คันด้วยกัน ที่นี่เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะครับ เป็นการฝึกทหารยูเครนให้เป็นพลประจำรถถังเลปพาร์ดสอง มีทหารยูเครนเข้าร่วมจำนวน สี่สิบ นาย แล้วก็ยังมีช่างเทคนิคในการเข้าไปฝึกในด้านเทคนิคจำนวน สิบห้า คน ทหารครูฝึกคนหนึ่งที่สเปนบอกว่านี่เป็นการฝึกที่ไม่ง่ายครับ แต่ถึงอย่างนั้นการบังคับรถถังแม้จะเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะแตกต่างจากที่ทหารยูเครนเคยคุ้นชิน แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่คล้ายคลึงแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้กันได้นะครับ ซึ่งถ้านับรวมตัวเลขรถถังจากชาติตะวันตกที่ยูเครนอาจจะได้จริงๆเนี่ย เมื่อกี้เราเล่าไปนะครับว่าสเปนอาจจะให้ สิบ คัน โปแลนด์ให้ สิบสี่ คัน แล้วก็มีเยอรมนีที่ประกาศว่าออกมาจะให้ สิบสี่ คัน แล้วก็ยังมีชาติอื่นๆอีกนะครับ ที่จะให้รถถังกับยูเครน ทำให้เชื่อได้ว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ ยูเครนอาจจะได้รับรถถังจากชาติตะวันตกมากถึง สี่สิบแปด คัน เอาไปใช้ในสงครามยูเครนในการต้านทานรัสเซีย รถถังเลปพาร์ดสองเนี่ยถือได้ว่าเป็นรถถังที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ที่แม้แต่ฝ่ายรัสเซียยังชี้ว่าการส่งรถถังรุ่นนี้ให้ยูเครนจะเป็นการยกระดับสถานการณ์ได้ ฝ่ายยูเครนนั้นเชื่อโดยสนิทใจเลยเลยครับว่ารถถังจากชาติตะวันตกจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงคราม ท่ามกลางสถานการณ์ในสนามรบตอนนี้ที่หลายฝ่ายมองว่ายูเครนกำลังถูกรัสเซียรุกคืบในสมรภูมิที่เมืองบาร์กมุตที่มีการต้านทานยืดเยื้อมาได้นานถึง หก เดือนแล้ว แต่ว่ามีการประเมินในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแหละครับว่าคงไม่นานต่อจากนี้ ยูเครนอาจจะต้องเสียเมืองบาร์กมุดให้กับรัสเซีย โดยผู้บัญชาการกองพลรถถังของยูเครนยืนยันเลยนะครับว่ารถถังชาติตะวันตกที่มีศักยภาพการยิงได้ในพิสัยที่ไกลกว่า รวมถึงระบบ สื่อสารระบบสอดแนมแบบดิจิทัลที่อยู่ในรถถังเนี่ยนะครับ ทำให้ระบบเหล่านี้ถ้ามีการใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพในสงครามยูเครน รถถังจากชาติตะวันตก จะมีความเหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามในลักษณะที่จะสามารถโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะยิงกลับมายังฝ่ายยูเครนครับ นี่แหละครับนี่คือความมั่นใจของฝ่ายยูเครนที่เชื่อได้เลยนะครับว่า รถถังจากชาติตะวันตกสำหรับยูเครนแล้วจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสนามรบ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลเดียวกับที่เรารายงานไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้พูดถึงสาเหตุที่เขายังคงคงทหารเอาไว้อยู่ที่เมืองบาร์กมุดแม้ว่าจะมีเสียงจากหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติตะวันตกเองที่บอกว่าจริงๆแล้วยูเครนสามารถถอนทหารออกจากบาร์กมุดมาก่อนก็ได้แต่ว่าผู้นำยูเครนบอกว่าเขาจะยังต้านทานที่เมืองบาร์กมุดต่อไปส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะถ่วงเวลา ถ่วงเวลาในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นการถ่วงเวลาให้ได้ในช่วงเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยแหละครับเพื่อให้รถถังจากชาติตะวันตกเพื่อให้ทหารยูเครนที่ไปฝึกในการบังคับรถถังกลับมายังยูเครนแล้วก็ส่งไปที่ด่านหน้าจัดการกับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างทันท่วงทีอาจจะเป็นเรื่องของเหตุผลนี้ก็ได้นะครับ เราพูดถึงเรื่องรถถังไปแล้วซึ่งสำหรับยูเครนยูเครนบอกว่านี่คือยุทธยุทโธปกรณ์ที่ยูเครนต้องการเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสงคราม และยูเครนก็ได้ไปแล้ว แต่ว่ายังมีอาวุธอีกชนิดหนึ่ง ที่ยูเครนร้องขอมาอย่างต่อเนื่องแต่ดูเหมือนจะ ยังไม่ได้รับ สักทีนะครับผมกำลังพูดถึงเครื่องบินรบนะครับแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้ผู้นำยูเครนพูดถึงการร้องขอเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก จากสหรัฐอเมริกาอเมริกาบอกยังไม่ให้ เอฟ สิบหก เนี่ยหลายชาติบอกว่า ต้องจับตาดูต่อไปอาจจะยังไม่ให้ในตอนนี้แล้วก็นำเหตุผลเรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสมโดยชาติตะวันตกบอกว่าการใช้ เอฟ สิบหก อาจจะยังไม่เหมาะสมกับสถานการณ์สงครามยูเครนในตอนนี้แถมการใช้ เอฟ สิบหก ยังอาจจะไม่มีทหารยูเครนยังอาจจะไม่มีนักบินยูเครนที่บังคับเครื่องบิน เอฟ สิบหก เป็นดังนั้นการส่ง เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนอาจจะยังเรื่อง ที่ไกลเกินไปหรือไม่แต่ว่าในวันนี้มีเรื่องความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเครื่องบินรบครับเพราะว่า ในเมื่อ เอฟ สิบหก ยังไม่ได้แต่ว่าชาติอย่างโปแลนด์แล้วก็สโลวาเกีย ออกมาบอกแล้วครับว่า เขาไม่รอแล้ว เขาจะส่งมอบเครื่องบินรบ มิก ยี่สิบเก้า ให้กับยูเครนครับ แล้วการส่งมอบในครั้งนี้ไม่ใช่การส่งมอบที่จะเกิดขึ้นใน สาม เดือน หก เดือนข้างหน้านะครับ ผู้นำโปแลนด์ออกมาบอกเลยครับว่า มิก ยี่สิบเก้า ของโปแลนด์เนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้ยูเครน ไม่ภายใน สี่ สัปดาห์ ก็ภายใน หก สัปดาห์ข้างหน้า ส่งให้ยูเครนได้แน่นอน นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับการให้เครื่องบินรบ กับยูเครนจากชาติตะวันตกนะครับ โดยเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ออกมายืนยันเลยแหละครับว่าโปแลนด์จะส่งมอบเครื่องบิน มิก ยี่สิบเก้า ให้กับยูเครนภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์นี้ การยืนยันที่กำหนดเวลาชัดเจนก็เกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายยูเครนมีความกังวลนั่นแหละครับว่าการส่งมอบอาวุธของชาติตะวันตกเนี่ยคำมั่นสัญญาต่างๆเนี่ยให้จริง แต่กลัวจะให้ไม่ทันเวลา เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการส่งมอบอยู่ ผู้นำโปแลนด์ก็เลยบอกว่าฉันจะให้ให้แน่ๆ แล้วก็กำหนดระยะเวลามาด้วย ฉันจะให้จริงๆ ภายใน สี่ หรือ หก สัปดาห์เท่านั้น ที่ผ่านมาโปแลนด์มีจุดยืนชัดเจนนะครับว่าสนับสนุนยูเครน โดยส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าโปแลนด์นั้นมีพรมแดนติดกับยูเครนครับ ซึ่งนอกจากการเดินหน้าส่งอาวุธช่วยยูเครนแล้วที่ผ่านมาโปแลนด์ยังมีบทบาทสำคัญในการต่อรองกับชาติตะวันตกอื่น ส่งอาวุธให้ยูเครนจนประสบความสำเร็จมาแล้ว ซึ่งนอกจากโปแลนด์แล้วอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรายังมีท่าทีของสโลวาเกียที่แสดงจุดยืนไล่เลี่ยกันเลยนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครน โดยนี่เป็นท่าทีที่ออกมาจากรัฐมนตรีกลาโหมสโลวาเกียโดยตรงเลยนะครับว่าจนถึงตอนนี้สโลวาเกียต้องตัดสินใจแล้ว หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลสโลวาเกีย พูดถึงเรื่องการส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนพูดมาแล้วสามรอบในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา แต่ว่ายังไม่ตัดสินใจสักที แต่ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วแหละครับ โดยเขาให้เหตุผลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือมีผู้คนล้มตายในยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยจำเป็นต้องไฟเขียวให้เครื่องบินรบกับยูเครน คำถามที่ตามมาคือทั้งสองชาติจะให้เครื่องบินนี้กับยูเครนกี่ลำกันแน่ โดยสิ่งที่ทางการโปแลนด์เปิดเผยออกมาไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าจะให้มิก ยี่สิบเก้า กับยูเครนกี่ลำ แต่นายกโปแลนด์ยืนยันอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวเลข จะไม่ถึง สิบสี่ ลำ ทำไมต้องเป็น สิบสี่ ครับ สิบสี่ ก็คือตัวเลขที่โปแลนด์ส่งรถถัง ให้กับยูเครนจำนวน สิบสี่ ลำ นายกโปแลนด์บอกว่าตัวเลขของเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า เนี่ยไม่ถึง สิบสี่ แน่นอน แต่ว่าคนก็ยังตั้งข้อสังเกตอยู่ดีแหละครับว่าโปแลนด์ จะให้กี่ลำกันแน่ ทีนี้เราไปดูข้อมูลในเชิงรายละเอียดกันนะครับ โปแลนด์เนี่ยมีเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า อยู่ในฝูงบิน มีทั้งหมดตอนนี้ ยี่สิบเก้า ลำครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเป็นเครื่องบินที่ได้มาตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียต สิบสอง ลำ ได้มาจากสาธารณรัฐเช็ก สิบ ลำ แล้วก็เคยซื้อต่อจากเยอรมนี ยี่สิบสอง ลำ แต่แน่นอนนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านไปมันก็มีบางลำที่ใช้การไม่ได้ บางลำที่เสีย บางลำที่ปลดประจำการไปแล้ว ทำให้ในตอนนี้เนี่ยโปแลนด์มีเครื่องบินรบรุ่นนี้ที่จะส่งมอบให้กับยูเครนทั้งหมด ยี่สิบสอง ลำด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนายกโปแลนด์บอกว่าจะส่งให้ไม่ถึง สิบสี่ ลำใช่ไหมครับ แต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วโปแลนด์สามารถส่งเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับยูเครนหมดทั้งฝูงบิน ยี่สิบสอง ลำ จริงๆแล้วก็ทำแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าดูเหมือนว่าทางการโปแลนด์จะไม่ตัดสินใจเสียทีแล้วก็ยังไม่ออกมาเปิดเผยสักทีนะครับว่าจะให้ยูเครนกี่ลำกันแน่ หรือว่าสโลวาเกียครับมีแนวโน้มที่จะให้เครื่องบินรบ มิก ยี่สิบเก้า ทั้งฝูงบินให้กับยูเครนเลยนะครับ สโลวาเกียบอกว่าเอาไปเลยทั้งฝูงบิน เขาขอเหลือไว้ให้สโลวาเกียหนึ่งลำครับ หนึ่งลำที่ว่าสโลวาเกียบอกว่าเขาขอเอาลำนั้นเอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ น่าสนใจมากเลยนะครับ เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยหมายความว่านี่ก็เป็นเครื่องบินรบเก่าหรือเปล่า แล้วก็อาจจะตั้งคำถามต่อได้เหมือนกันนะครับ พูดแบบชาวบ้านเลยว่าเครื่องบินเก่าๆเนี่ยจะเอาไปทำไม นี่เป็นคำถามที่ผมคิดว่าไม่ใช่แค่หลายคนถามนะครับ แต่ว่าเป็นคำถามที่สำคัญจริงๆ และเรื่องนี้ก็มีคำอธิบายออกมาจริงๆ ว่าเครื่องบินรบ มิก ยี่สิบเก้า เนี่ย ซึ่งอายุมันก็หลายสิบปีแล้วนะครับ มันยังสามารถที่จะใช้การได้ดีในสงครามยูเครนได้จริงหรือ คำตอบจากฝั่งยูเครนดูเหมือนจะยืนยันนะครับว่ายังใช้การได้ดี ฝ่ายยูเครนบอกว่าเครื่องบินเหล่านี้เดี๋ยวก็จะเอามาซ่อมแซม แล้วก็เอามาใช้งานจัดการกับรัสเซียในสงครามยูเครนต่อไป ต้องย้อนไปแบบนี้ครับ ย้อนไปช่วงต้นสงครามยูเครน จริงๆแล้วฝ่ายยูเครนก็ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการต่อสู้กับรัสเซียมาตั้งแต่แรกนะครับ โดยยูเครนนั้นมีมิก ยี่สิบเก้า อยู่ในฝูงบินทั้งสิ้น ห้าสิบ ลำครับ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีการสู้รบในสงครามยูเครนเนี่ยนะครับ เครื่องบินรุ่นนี้ สิบแปด ลำได้เสียหายไป ก็เหลืออีกส่วนหนึ่ง แม้ว่าบางส่วนจะซ่อมได้เนี่ย แต่ว่าการที่จะได้เครื่องบินรบมาแทนที่ทดแทนส่วนที่เสียหายไป ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าอยู่ดี เพราะฉะนั้นฝ่ายยูเครนก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องการเครื่องบินรบรุ่นนี้ ชาติไหนที่มีความประสงค์จะส่งให้ยูเครน ยูเครนก็พร้อมที่จะรับ ยูเครนบอกแบบนี้นะครับว่าแม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่า แต่ที่ผ่านมาสหรัฐได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือ ผ่านการดัดแปลงให้เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งขีปนาวุธความเร็วสูงต่อต้านเรดาร์ รวมถึงระเบิดที่สามารถกำหนดพิสัยพิกัดจาก จี พี เอส ได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นแม้จะเป็นเครื่องบินเก่าครับ แต่ยูเครนก็ยังต้องการอยู่เพื่อเข้าไปเติมเครื่องบินที่ชดเชย แล้วเอาเครื่องบินเก่าเนี่ยเอามาดัดแปลงใส่อาวุธเพิ่มเติมเข้าไป ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การร้องขอเครื่องบินของยูเครนถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ยูเครนทำมาตลอดนะครับ และอาจจะบอกได้ว่าแทบจะไม่เคยสมหวังเลยครับ ก่อนหน้านี้มีบัลแกเรียแล้วก็มาซิโดเนียนะครับที่ส่งเครื่องบินรบซูยี่สิบห้าจำนวน สิบแปด ลำให้กับยูเครนในช่วงสงครามยูเครนปีแรกครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตานะครับว่าเครื่องบินรบ มิก ยี่สิบเก้า เนี่ยจะเป็น ส่วนที่เข้ามาช่วยในการปกป้อง น่านฟ้าของยูเครนได้มากแค่ไหน ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงหนึ่งปีสงครามยูเครนแล้วเราฟังการวิเคราะห์ของหลายฝ่ายเนี่ย คนจำนวนมากบอกเลยนะครับว่าถ้ารัสเซียต้องการจะบุกใหญ่รอบใหม่ยูเครนในช่วงสงครามยูเครนปีที่สองเนี่ยรัสเซียก็ต้องใช้ข้อได้เปรียบข้อเดียวที่เหนือกว่ายูเครนในตอนนี้ คือเรื่องของเครื่องบินรบ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ยูเครนต้องการมาโดยตลอดครับ ยูเครนต้องการเครื่องบินรบเพื่อชนกับเครื่องบินรบของรัสเซีย หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องการระบบต่อต้านอากาศยานที่ทรงประสิทธิภาพ เพื่อเอามาป้องกันเครื่องบินรบจากรัสเซีย หากถูกโจมตีบุกใหญ่รอบใหม่ในสงครามยูเครนปีที่สอง ซึ่งจากภาพ ในวันนี้ เรายังไม่เห็นภาพนั้นที่ชัดเจนเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับว่าการบุกใหญ่รอบใหม่ที่หลายคนเคยคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นไหม หรือจริงๆแล้วนี่เป็นการคาดการณ์ที่คลาดเคลื่อนไป แต่ว่าในวันนี้เราก็มีความเคลื่อนไหวของฝ่ายรัสเซียเหมือนกันนะครับ ฝ่ายรัสเซียก็ออกมาพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในสงครามยูเครนเหมือนกัน โดยนี้ออกมาเป็นการออกมาเปิดเผยโดยรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเองเลยนะครับ ออกมาออกคำสั่งเลยครับเมื่อวานนี้ บอกว่าการผลิตอาวุธ ของรัสเซีย ต้องผลิตให้มากขึ้น ต้องผลิตเพิ่มขึ้น เพิ่มกำลังผลิตไปเลยเป็นเท่าตัว โดยเฉพาะอาวุธที่รัสเซียกำลังต้องการเป็นพิเศษ ก็คือจรวดที่มีพิสัยความแม่นยำสูงครับ เรื่องนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากสำนักข่าวของรัสเซียเลยนะครับ รายงานระหว่างที่รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียนายเซอร์เกย์ชอยกู เดินทางไปยังโรงงานผลิตอาวุธ Tactical Missile Corporation โดยอาวุธที่รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียออกมาบอกว่าเขาต้องการให้โรงงานแห่งนี้ผลิตเพิ่มกำลังการผลิตไปเลยอีกหนึ่งเท่าตัว ก็คือจรวดความแม่นยำสูงอย่างที่บอกไปนะครับ โดยเขาบอกว่าการเพิ่มกำลังผลิตอีกเท่าตัวก็จะส่งผลดีหลายด้าน ทั้งเรื่องการลดค่าแรงไปในตัว รวมถึงการเพิ่มอาวุธได้มากขึ้นด้วย ก็อย่างที่เห็นภาพในช่วงหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมานั่นแหละครับว่าหนึ่งในการโจมตีของรัสเซียไปยังยูเครน คือเรื่องของการยิงจรวดเข้าไปโจมตีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของยูเครน เห็นภาพอย่างต่อเนื่องตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ถ้ามองในมุมหนึ่ง นี่อาจหมายความว่ารัสเซียจะยังใช้กลวิธีในการโจมตียูเครนแบบนี้ต่อไป ก็คือการยิงจรวดใส่เมืองต่างๆของยูเครน หรือว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนี่หมายความว่าที่ผ่านมารัสเซียก็มีการใช้จรวดแบบนี้เป็นจำนวนเยอะมาก และคำถามก็คือจุดนี้เป็นจุดที่เรียกได้หรือยังว่ารัสเซียกำลังขาดแคลนถึงขั้นที่รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียต้องออกคำสั่งออกมาเลยว่าต้องเพิ่มกำลังผลิตจรวดให้มากขึ้นเป็นเท่าตัว นอกจากท่าทีของรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียแล้ววันนี้ผมมีภาพของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่เมื่อวานนี้เดินทางลงไปยังโรงงานผลิตเครื่องบินห่างออกไปจากกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียกว่า สี่พัน กิโลเมตรนะครับการลงพื้นที่ของผู้นำรัสเซียในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การลงไปสำรวจโรงงานแหละครับแต่เป็นภาพนี้เลยครับเป็นภาพที่เผยแพร่ออกมาขณะที่ประธานาธิบดีปูตินได้มีการทดลองบินเฮลิคอปเตอร์แต่ไม่ใช่การบินจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นการบินจากห้องจำลองการบินจากโรงงานแห่งนี้นี่ก็เป็นการเดินทางเยือนที่อาจจะต้องจับตานะครับหนึ่งเป็นการเดินทางออกจากกรุงมอสโกของรัสเซียไปไกล สี่พัน กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็โรงงานแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกซึ่งก็หมายความว่าจุดนี้อยู่ห่างไกลจากสมรภูมิยูเครนไกลกว่ากรุงมอสโกของรัสเซียอีกอีกข้อหนึ่งที่ต้องจับตาเพราะว่าในการเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้มีคนถามผู้นำรัสเซียครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกตลอดหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเขากังวลไหมว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจรัสเซียเสียหายผู้นำรัสเซียสวนกลับแบบนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นไปอย่างตรงกันข้ามด้วยซ้ำเพราะทำให้เศรษฐกิจรัสเซียแข็งแกร่งกว่าที่เคยคาดการเอาไว้ซะอีกและทำให้รัสเซียมีอิสรภาพทางเศรษฐกิจมากกว่าที่เคยเป็นมาด้วยซ้ำผู้นำรัสเซียยังประเมินด้วยนะครับว่าบรรดาชาติตะวันตกอาจเชื่อว่ารัสเซียจะล่มสลายภายใน สองถึงสาม สัปดาห์หรือภายในหนึ่งเดือนแรกหลังจากคว่ำบาตรแต่สิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.